สวัสดีค่ะ ดาราก๊อสซิปมาแล้วค่ะ ลูกกตัญญูเจนนี่โอนเงินให้คุณพ่อเนื่องในวันปีใหม่ เปิดแชทคุยกับพ่อ ลูกกตัญญูเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นโอนเงินให้คุณพ่อเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่แอบปิดยอดเงิน เปิดแชทสนทนาคุยกับคุณพ่อ แม้ก่อนหน้านี้นักร้องลูกทุ่งชื่อดังรัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเจอมรสุมดราม่าโจมตีเรื่องคุณพ่อ จนเจ้าตัวต้องออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา ไม่เคยเนรคุณคุณพ่อเลย โดยตนเองได้ให้เงินพ่อทุกเดือนมาโดยตลอด โดยล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวเจนนี่โพสต์เฟซบุ๊กสตอรี่เป็นภาพสลิปการโอนเงินให้กับคุณพ่อ แต่ได้ปิดจำนวนเงินที่ได้โอนเงินให้คุณพ่อไว้ พร้อมส่งข้อความสวัสดีปีใหม่ถึงคุณพ่อ โดยมีข้อความว่า สวัสดีปีใหม่นะคะพ่อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดปี ค้าขายร่ำรวยเฮงๆตลอดไปค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก เฟซบุ๊ก รัชนกสุวรรณเกต และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดาราก๊อสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ